สวัสดีค่ะ จะมาสาธิตการใช้เครื่องมือ Navigation จาก Toolbar นะคะ เราก็มาเปิดโปรแกรมกันเลยค่ะ โปรแกรม ArcMap ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นไฟล์งานที่เราสร้างเอาไว้ค่ะที่เราไม่ได้ใช้ค่ะ แล้วก็กดปิดไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มา connect ไฟล์นะคะ ที่เราจะสาธิตให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาที่โฟลเดอร์ connection นะคะ แล้วเราก็ไปเลือกโฟลเดอร์ ที่เราเอาไฟล์เก็บไว้นะคะในที่นี้อยู่ใน ArcGIS ค่ะ โฟลเดอร์ที่เราจะใช้ในการสาธิต ในที่นี้นะคะก็คือ ปราจีนบุรีค่ะ ค่ะ แล้วก็เลือกออกมาเลยค่ะ ลากมาเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราลากข้อมูลเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะมาทำวิธีการเปิดแท็บ Toolbar ค่ะ โดยวิธีแรกนะคะ เราไปที่ Customize ค่ะ เลือก Toolbar ค่ะ ค้นหาคำว่า Tool ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะได้เครื่องมือออกมาแบบนี้นะคะ ส่วนวิธีที่2นะคะ เราไปตรงนี้ค่ะ ตรงที่เป็นที่ว่างๆ แล้วเราก็ ไปคลิกขวา หาคำว่า Tool ค่ะ นี่ค่ะคลิกไปเลยค่ะ เราก็จะได้แท็บเครื่องมือของ Tool เข้ามานะคะ ค่ะ เรามาเริ่มจาก ตัวแรกกันเลยนะคะนี่ค่ะ ชื่อว่า Zoom In นะคะ Zoom In นะคะจะเปรียบเสมือนแว่นขยาย ถ้าเราคลิกลงแผนที่หนึ่งครั้ง ก็จะซูมเข้ามาได้หนึ่งสเกลนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำให้มันเป็นกรอบแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถซูมพื้นที่ได้กว้างกว่าค่ะ ตัวที่สองนะคะ ก็จะคล้ายกับ Zoom In นะคะ แต่ว่าเป็น Zoom Out ลักษณะการใช้งานคล้ายกับ Zoom In นะคะ เหมือนกันค่ะ เมื่อเรามาคลิกตรงนี้ หนึ่งครั้งนะคะ ก็จะซูมออกหนึ่งสเกลแต่ว่าถ้าเมื่อเราลากกรอบให้เป็นแบบนี้ มันก็จะซูมออกได้กว้างกว่าค่ะ ค่ะมาดูตัวที่สามเลยนะคะ จะเป็นแทนค่ะ รูปนี้คล้ายๆมือนะคะ ก็จะเอาไว้ คอยจับเคลื่อนแผนที่ไปที่ที่เราต้องการนะคะ เพื่อให้เห็นข้อมูลได้อย่างชัดเจนค่ะนี่ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้ค่ะ คือ To Extent นะคะ ใช้ในกรณีที่ทำแผนที่หาย หรือหาไม่เจอ หรือต้องการรูป ที่ตามมาตราส่วนเดิมที่เรานำเข้ามานะคะ ก็มากดที่ To Extent ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็น Click Zoom In ตัวนี้ค่ะ ก็จะคล้ายกับ Zoom In ค่ะ ถ้าเราคลิกไปที่แผนที่หนึ่งครั้ง ก็จะซูมเข้ามาหนึ่งสเกล แต่ละครั้งที่ซูมนะคะ จะได้มาตราส่วนเท่าๆกันทุกจุดค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ค่ะ คลิก Zoom Out นะคะ ก็เหมือนกันค่ะ คล้ายกับ Zoom Out เวลากดซูมออกหนึ่งครั้ง ก็จะออกมาหนึ่งสเกล ทุกจุดก็จะเท่ากันค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็น ตัวนี้ค่ะ Go back to previous extent นะคะ ก็คือเป็นการกลับไปยังข้อมูลก่อนหน้านี้ที่เราทำมานะคะจะใช้คำสั่งนี้ก็ต่อเมื่อ เราจะเพิ่มเติมข้อมูลหรือแก้ไขข้อมูล ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ค่ะ Go to next extent นะคะ ก็คือกดกลับไปหน้าต่างปัจจุบันที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ จะเป็น Select to by this extent นะคะ ก็คือถ้าเราต้องการอยากได้อยากรู้ข้อมูลตัวไหน ที่เราต้องการนำมาวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ คลิกค่ะ แล้วก็มาคลิกที่แผนที่นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นว่า ขึ้นเป็นเส้นๆนะคะ ว่าเราอยากรู้ว่าตรงนี้เชื่อมต่อกับอะไร ถนน หมู่บ้านอันไหนที่เชื่อมต่อกันบ้าง ใช้เครื่องมือตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็น Clear Select Folder ค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเราใช้คำสั่งชุดนี้เราก็จะเคลียร์ในสิ่งที่เราทำมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เมื่อเรากดไปมันก็จะหายไปนะคะ ตัวต่อไปค่ะ เป็น Select Element ค่ะ คือการเปลี่ยนตัวไอคอนของเรานั่นเอง เพื่อไม่ให้เราเผลอไปคลิกโดนข้อมูลตัวอื่นนะคะ พอเรากดเข้าไปแล้วก็จะไม่สามารถเลื่อนอะไรได้เลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะนี้จะเป็น Identify นะคะ ถ้าเราอยากทราบว่าตำแหน่งนี้คืออะไรให้เราคลิกลงไปนะคะ ที่ตำแหน่งที่เราต้องการทราบข้อมูล นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะเห็นเป็นตัวสีเขียวที่เมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะเป็นอำเภอประจันตคาม อยากรู้ตรงไหนก็คลิกเข้าไปนะคะตรงนี้ก็เป็นอำเภอนาดี ค่ะและส่วนข้างล่างนี้นะคะ ก็จะเป็น ข้อมูลของอำเภอนาดีนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น HTML Pop-up ค่ะ คือตัวนี้นะคะจะคล้ายกับ Identify คลิกเข้าไปก็จะมีข้อมูลของอำเภอที่เราคลิกขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ แต่ว่ามันจะพิเศษกว่าก็คือสามารถเปิดขึ้นมาได้หลายอำเภอ นี่ค่ะจะมีอำเภอก็ได้มันก็จะขึ้นมา ในกรอบสีฟ้านี้นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลรายละเอียดของแต่ละอำเภอค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็คือ Measure ถ้าเราอยากทราบตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งจากหมู่บ้านหนึ่งไปถึงหมู่บ้านหนึ่งมีรายละเอียดกี่กิโลเมตร แล้วก็ไปเลือกคลิกคำสั่ง Measure Line คือตัวนี้ค่ะ แล้วก็คลิกไปที่หมู่บ้านหนึ่งมาอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็กดดับเบิลคลิกค่ะ ก็จะขึ้นรายละเอียด segment ตัวนี้ค่ะ ก็คือระยะทางจากจุดเริ่มต้นไปจุดล่าสุด ส่วน length คือระยะทางทั้งหมดที่เราเลือกเอาไว้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนหน่วยได้ที่ Choose Unit คือตัวนี้ค่ะ แล้วก็มาเลือก Distance เลือก Meter หรือว่าเราจะเลือกเป็นหน่วยอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Measure and Area นะคะ ก็คือจะเป็นการหาพื้นที่ในหลาย ๆ จุดก็คือเช่น จากหมู่บ้านที่ 1 ไปหมู่บ้านที่ 2 ไปหมู่บ้านที่ 3 ทำให้เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็ดับเบิลคลิกค่ะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นรายละเอียดของพื้นที่ที่เราหาเมื่อกี้นี้ ส่วนตัวนี้ค่ะ จะเป็น Clear and Reset Result นะคะ ก็คือจะเคลียร์ทั้งหมดค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ชื่อว่า Find ค่ะ จะใช้ค้นหาพื้นที่ที่เราต้องการทราบว่าอยู่ตรงไหนนะคะ อย่างเช่นเราต้องการทราบว่าอำเภอประจันตคามอยู่ตรงไหน แล้วก็พิมพ์ไปว่าอำเภอประจันตคามค่ะ แล้วเราก็กดไฟล์ค่ะ นี่ค่ะก็จะขึ้นข้อมูลของอำเภอประจันตคามมานะคะ ก็คลิกไปค่ะ เดี๋ยวเราขยับมานิดนึงนะคะมันมองไม่เห็นนี่ค่ะไอตรงที่ไอคอนสีเขียววิ่งเข้ามาค่ะ คืออำเภอประจันตคาม ตัวต่อไปนะคะคือตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็น go to xy ให้เรากรอกค่าพิกัดที่เราอยากจะรู้ลงไปนะคะ ว่าอำเภอนี้อยู่ตรงไหน นี่ค่ะค่าพิกัด x กับค่าพิกัด y เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากด enter ค่ะ นี่ค่ะมันก็จะแสดงผลออกมาตรงสีเขียวๆเมื่อกี้นี้นะคะรอบนะคะ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น Create Viewer Window ค่ะ คือตัวนี้นะคะ ก็เหมือนกับว่าที่เราอยากจะรู้พื้นที่บริเวณไหนนะคะ แล้วก็คลิกลากลงไป เราก็อยากรู้บริเวณนี้แล้วก็ลากไปเลยค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างมาอีกหน้าต่างหนึ่งเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เราเลือกไว้ แล้วก็สามารถใช้แท็บเครื่องมือพวกนี้นะคะ ที่เราได้กล่าวไว้ข้างต้นอยู่แล้วค่ะก็ใช้ได้ค่ะต่อไปนะคะ จะเป็นวิธีการทำ HyperLink จากเครื่องมือที่ชื่อว่า Identify นะคะ คลิกไปที่เครื่องมือที่ชื่อว่า Identify แล้วก็เลือกอำเภอที่เราต้องการ ในที่นี้เลือกอำเภอประจันตคามนะคะ แล้วเราก็ไปคลิกขวาที่อำเภอประจันตคาม เลือก Add HyperLink ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะคะ ให้กดตรงนี้ค่ะ เพื่อเลือกรูปภาพค่ะ แล้วก็ไปหารูปภาพที่เราต้องการนะคะเอารูปนี้นะคะ แล้วกด Open เสร็จแล้วเราก็กดโอเคค่ะ ถ้าต้องการแสดงผลนะคะ ให้ไปคลิกที่คำว่า Hyperlink คือตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีฟ้าขึ้นมา แล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นรูปที่เราเลือกเอาไว้นะคะนี่ค่ะ ก็จะได้รูปที่เราเลือกเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการเชื่อมลิงก์เข้ากับเว็บไซต์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องไป remove อันเดิมที่เราทำไว้เมื่อกี้นี้ก่อนนะคะค่ะไปคลิกขวา เลือก Manager Hyperlink ค่ะ กด remove แล้วกดโอเคค่ะ แล้วก็ทำเหมือนวิธีเมื่อสักครู่นี้นะคะ คลิกขวา ไปที่ Add Hyperlink ค่ะ เลือก Link to a URL นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็พิมพ์เว็บไซต์ที่เราต้องการจะเชื่อมเข้าไปค่ะ ในที่นี้เอา www.facebook.com .com แล้วกดโอเคค่ะ แล้วก็วิธีแสดงผลนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไปที่ตัวสายฟ้านะคะคือ HyperLink ไปคลิก ดูค่ะ รอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะขึ้น หน้า Facebook ของเราค่ะ ที่เราเชื่อมไว้ ค่ะ วิธีที่ทำมาทั้งหมดนะคะ ก็เป็นวิธีการของ Navigation จาก ToolBar ค่ะ ก็จบที่ลงเพียงเท่านี้ค่ะ